สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะตันหยิบเป็นรุ่นที่ยอดนิยมสุดๆเลยของ Gucci ที่ราคาพุ่งมากนะคะแสนกว่าเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าวันนี้นะคะ ราคาพิเศษมาก
ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
ก็สำหรับ EP นี้นะคะ รุ่นที่ตันหยิบมารีวิวให้ดูคือ Horsebit 1955 นั่นเองค่ะ เป็นรุ่นที่เชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนที่ใช้ Brandname ต้องเคยเห็นแน่นอน เพราะว่าน้องฮิตมากนะคะ ช่วงตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะคะ เห็นรุ่นนี้บ่อยมากๆเลยนะคะ เป็นอีกรุ่นที่ฮอตฮิตและที่สำคัญอย่างที่บอกตอนแรกว่าราคาพุ่งมากๆเลย ตอนนี้น้องค่าตัวแสนกว่านะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าราคาของร้าน White Brandname พิเศษมากๆเนาะ ถ้าหากว่าอยากดูรูปรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักไปหาแอดมินได้ที่ Line @whitebrandname นะคะ อย่าลืมแคปรูปไปด้วยนะ เดี๋ยวแอดมินจำไม่ได้นะคะว่าเอ้ย คือในช่องมันมีรีวิวเยอะมากๆนะคะ อาจจะไม่รู้ว่าคุณลูกค้าที่ดูอยู่ หรือว่าสนใจอยู่คือชอบรุ่นไหนต้องการรุ่นไหนนะ ก็อย่าลืมแคปรูปไปด้วยนะ ใบนี้นะคะ เดี๋ยวใส่เต็มๆตันแปะไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะคะ จะได้ลองไปเทียบกับขนาดตัวหรือของที่ใส่นะคะ ว่าใส่พอไหมอะไรอย่างนี้เนาะแต่เดี๋ยวท้ายคลิปตันมีสะพายให้ดูด้วยนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยมันดูอาจจะใบใหญ่เกินไปหรือเปล่า แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะ สำหรับคนตัวเล็กก็ยังใช้ได้นะคะ แต่ก่อนตันรู้สึกว่ามันหนัก แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้หนักมากนะ แล้วก็ที่เขาทำมาอย่างดีนะคะ ก็คือตัวไอ้ที่สะพายเนี่ยมันเป็นหนังนะคะทำให้มันไม่ค่อยเจ็บไหล่นะ เป็นรุ่นที่สาวๆมักจะซื้อตลอดเลยนะคะ รุ่นนี้ถ้าหากว่าดูไปช็อปอะไรกันก็จะถามหารุ่นนี้ตลอดนะคะ ใบนี้ด้านข้างเป็นแบบนี้นะ น้องก็จะมีพื้นที่ใส่ของได้เยอะนะคะ ด้านใต้เป็นแบบนี้ น้องจะเป็นทรงแข็งแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ตันหยิบมาให้ดูเป็นสีน้ำตาล แต่เดี๋ยวขอเอาสีนี้มาให้ดูเผื่อแบบใครอยากจะเทียบสีกันสักนิดนึงเนาะ เลือกไม่ถูกอ่ะ นี่ให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นสีขาวด้วยนะคะ ก็ต่างกันตรงที่ขอบของหนังแล้วก็ตัวสายนะที่จะเป็นหนังสีขาวนะคะ ส่วนตัวอะไหล่เนี่ยเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นอะไหล่ทองวิ้ง แต่ถามว่าตัวสีของเขานะคะที่เลือกมาให้เนี่ยก็คือสวยทั้ง2สีเลยนะที่หยิบมาให้ดูกันวันนี้นะคะ สายเนี่ยเราสามารถสะพายได้2แบบนะคะ คือ1เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบที่สะพายไหล่ได้คือจะไม่ได้ยาวเกินไปเนาะ แล้วก็แบบที่2ก็คือแบบยาวค่ะ ก็คือของตาเนี่ยสะพาย cross body ได้ แต่ถ้าเป็นสาวๆที่ตัวสูงอาจจะไม่ได้ อันนี้ตาไม่แน่ใจแต่ว่าพูดในส่วนของตัวเองแล้วกันนะที่สูง 150 นะคะ แล้วก็สะพายออกมาได้นะคะสำหรับการ cross body เนาะ ด้านบนเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เวลาเปิดนะเราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ด้านในของรุ่นนี้นะคะเขาทำช่องมาเยอะมาก ถ้าสาวๆคนไหนแบบของเยอะแล้วก็ต้องการที่จะแบ่งช่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาแบบให้มาจุใจมากๆเลย อันเนี้ยมันเป็นช่องโซนที่ใหญ่ที่สุดเนาะเขาก็จะทำเป็นช่องซิปมาให้ด้วยนี่ แล้วก็แอบซ่อนช่องบางๆนะคะ ตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ ไม่พอนะเขาทำช่องตรงฝั่งหน้านะคะ แล้วก็จะมีช่องซ่อนด้านในอีกด้วยนะ เนี่ยที่ใส่พวกคู่มืออะไรต่างๆไว้ให้อยู่นะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่แบบใส่ได้เยอะมากๆนะคะ โทรศัพท์กระเป๋าตังใบยาวอ่ะใส่ได้สบายๆเลยนะ แล้วก็เป็นใบที่ทรงมันสวยอยู่ตลอดนะคะทำให้แบบเวลา สาวๆไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นคนแบบชอบรีวิวกันนะ ก็คือทรงเนาะเขาก็จะสวยอยู่ตลอดนะคะ เป็นใบที่น่าใช้มาก แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวสายเนี่ยมันสามารถสะพายแบบยาวได้ด้วยนะคะ วิธีนะคะก็คือการแกะแป๊กออกนั่นเอง อันนี้เขาจะให้แป๊กมาแบบ2เซตด้วยกัน เราก็คือแกะแป๊กอย่างนี้นะคะ แล้วก็รูดออกมา รูดมาแบบนี้นะคะ จนตัวแป๊กทั้ง4ตัวเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็เราก็กดแป๊กลงไป แบบนี้นะคะ ก็กดลงไปเลย อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ การทำแบบสายยาวนะคะ ให้สามารถสะพายยาวๆได้หรือว่า cross body ก็ได้สำหรับสาวตัวเล็ก ก็ถ้าหากว่าใครอยากเป็นเจ้าของนะคะ ก็ทักไปได้ที่ Line @whitebrandname นะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ